เรื่องราวที่เกิดขึ้นที่พัทลุง
ค่ะ
กลางดึกกลางดื่นช่วงตีหนึ่งคืนที่ผ่านมา มีเหตุคนร้าย นำเป็นปืนสงครามเนาะบอกเป็นคาร์บิน แล้วก็ไปถล่มแคมป์ที่พักกลางดึกคุณเหมือนฝัน
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็มีรถแบ็คโฮอยู่แถวนั้นได้รับความเสียหายไปอีก1คันด้วยตำรวจสภ.เมืองพัทลุงไปตรวจสอบจุดนี้ค่ะเป็นแคมป์คนงานก่อสร้างอยู่ในหมู่ที่2ตำบลชัยบุรีอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมานี่เองมีคนร้ายไม่ทราบจำนวนใช้ปืนสงครามยิงถล่มคนงานก็แตกตื่นชาวบ้านในพื้นที่แถวนั้นก็แตกตื่นกันนะคะไปเจอปลอกกระสุนปืนคาร์บินเกลื่อนเลยเนี่ยค่ะเกลื่อนถนนห่างจากแคมป์ที่พักประมาณ10 เมตรมีรถแบ็คโฮจอดอยู่ก็ถูกกระสุนยิงทะลุกระจกเสียหายไป2คันกระสุนปืนยังไปโดนกระจกบ้านของชาวบ้าน ในเริมอายุ70 ปีบ้านเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับแคมป์ชี้ให้ดูเลยนี่กระจกแตกร้าวเคราะห์ดีไม่มีใครเป็นอันตรายนายสราวุธอายุ 29 ปีผู้รับเหมาก่อสร้างบอกว่าทีมงานของตนเองเดินทางมาจากสระบุรีแล้วก็มาสร้างผนังกั้นลำคลองพนังกั้นลำคลองนะคะทำงานได้สักประมาณเดือนเศษไม่เคยมีเรื่องขัดแย้งกับใครยืนยันไม่มีปัญหาอะไรกับใครมาก่อนแต่กลางดึกที่ผ่านมาช่วงที่หลับกันอยู่จู่ๆมีเสียงปืนเรียกว่ายิงถล่มมาไม่ต่ำกว่า10 นัดได้แต่หมอบอยู่ในที่พักไม่กล้าออกมาดูค่ะ
อยู่ๆก็เสียงปืน
ใช่ครับ ใช่ครับอยู่ๆก็ปังปังปังไปเลย
กี่นัดได้ รัวเลยครับ
ใช่ใช่ครับ
แต่ก่อนหน้านี้คือเราไม่ได้ยินเสียงรถเสียงอะไรเลย
ไม่ได้ยินครับผมก็เป็นผู้รับเหมาอีกทีหนึง
อ๋อเป็นผู้รับเหมาอีกทีนึง
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
มาจากไหน
กับบิ๊กแลนด์มาจากสระบุรีครับ
สระบุรีเลย
ใช่ครับ
มีปัญหาใครบ้างชาวบ้านในพื้นที่หรือว่า
ไม่มีของผมไม่เคยมีครับ
ตำรวจสันนิษฐานว่าคนร้ายคงจะเดินเท้ามาตามถนนนะคะมาในที่มืดๆเปลี่ยวๆแบบนี้แล้วก็ชักปืนยิงถล่มใส่รถแบ็คโฮแล้วหนีไปทางหลังแคมป์ตอนนี้เก็บปลอกกระสุนไว้เป็นหลักฐานเดี๋ยวพอถอนะคะจะเข้ามาตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งช่วงเช้าเพื่อจะหาว่าใครเป็นผู้ก่อเหตุและมีแรงจูงใจอะไรค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ